สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชน จึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับ วันนี้ประเด็นที่จะนำเสนอเป็นเรื่องของรถถังวิ่งว่อนกันเลยทีเดียว
ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจเกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจเกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ยามเมื่อใดที่บ้านเมืองนั้นสงบแต่เจอภัยจากธรรมชาติที่ทำให้เราต้องยอมสยบทอทหารบรรเทาทุกภัยที่ประสบให้การช่วยเหลือ
ขออนุญาตให้สัญญาณครับ ปืนสี่ระวัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยิง
อ้าวเนี่ยเอาเงี้ยเนี่ย ถ้าอยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้น ถ้าถ้าไม่อยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้น น้อยกว่าเหรอ อันตรายนะเนี่ยจะบอกให้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะมันยังไงมันก็ต้องผ่านด่านพระอรหันต์ ประเทศนี้เขาดีไซน์ออกมาแล้วว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นั่นหมายถึงพระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุด แล้วลูกน้องของพระมหากษัตริย์ก็คือสวและทหาร การเลือกตั้งของประชาชนเป็นแค่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของเจ้านะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดอะไรมากเลยถ้าพรุ่งนี้โหวตแล้วพิธาพิธาไม่ได้เป็นนายกก็อย่าไปเสียใจ เรื่องมันก็เป็นเช่นนี้ นะครับ นะครับเราก็ต้องอยู่ต่อไป
ก่อนหน้านี้กองทัพบก นะครับก็ได้มีการ แจ้ง ว่าจะเป็นการซ้อมรบร่วมระหว่างสหรัฐอเมริกากับกองทัพบก นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมบังเอิญก็เป็นช่วงระยะเวลาที่มีการ โหวต นายกรัฐมนตรีในช่วงวันที่สิบสามและเข้าวางไว้วันที่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดอีก นะครับทำให้สถานการณ์ ขออภัยยี่สิบทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยรถถัง วิ่งว่อนเมืองในขณะที่พี่แอดคาราบาวฮะเขาออกคลิปเลย นะ ลากยาวบอกว่าไม่ใช่เป็นการให้เฮ่อย่างเดียวแต่ต้องให้ คอไปด้วย นะฮะหลังจากที่เขาไม่ต้องการที่จะเอาส้ม ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์ปกติไหม ผมเรียนหุ้นส่วนว่าสถานการณ์ไม่ปกติ นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะเพราะตอนนี้เข้าองค์ประกอบและถามว่าเข้าองค์ประกอบการรัฐประหารไหม ถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมาในระยะเวลาเก้าสิบปี นะครับก็เข้าองค์ประกอบ นะครับเรื่องของต้องการล้มล้างการปกครอง นะครับดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นี่เป็นปัจจัยใหญ่เลยในการรัฐประหารทุกครั้งที่ผ่านมานะครับคราวนี้ก็เข้าองค์ประกอบละ และมีการขู่ที่จะก่อการจลาจล ขู่ที่จะก่อการร้ายมีการขู่ที่จะสไตรค์หยุดงาน ไม่ยอมรับมติ ก่อจะก่อความวุ่นวาย นะถ้าก่อเมื่อไหร่นะแน่นอนฮะทหารก็จำเป็นจะต้องมีการเคลื่อนไหว นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับว่าระทึกนะระทึกมากๆเลย ถ้าสมมุติสมมุติเฉยๆนะไม่รู้มีเปล่านะ ถ้ามีการยึดอำนาจขึ้นมาหนีไม่พ้นนะ นักการเมืองแต่ละตัวแต่ละคน ที่คนร่างรัฐธรรมนูญเขาเขียนเป็นเป็นจำนวนสสจำนวนห้าร้อยคนจากเดิมสี่ร้อยห้าสิบคนเขาใส่เป็นห้าร้อยคน เพื่อเห็นถึงสภาห้าร้อย ที่เป็นโจร เข้ามาปล้นภาษีของประชาชนแน่นอนนะ คนจำนวนหนึ่ง จะถูกจับกุม คนจำนวนหนึ่ง จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งในอดีตที่ผ่านมามีประวัติศาสตร์ชัดเจน สิ่งเหล่านี้อยากให้เกิดไหมผมไม่อยากให้เกิดแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลอยู่ที่การกระทำของนักการเมืองและการกระทำของพรรคการเมืองถ้าสร้างความไม่สงบหลอกลวงประชาชนเด็กนิสิตนักศึกษามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อแย่ง อำนาจกันนะโดยใช้นักการเมือง ใช้พรรคการเมืองที่รวมกันแล้ว ไม่หนึ่งไม่ถึง หนึ่งพัน คนเนี่ย มาเป็นเครื่องมือแล้วใช้เด็กและเยาวชนเป็นเครื่องมือใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือ แน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชน จึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน